คิดแบบนี้เงินไหลมา ความโชคดีไหลเข้า โปรแกรมจิตมั่งคั่งที่ทรงพลังที่สุด เหมาะสำหรับฟังก่อนนอนหรือตอนเช้า เพื่อปรับพลังความคิดให้ตรงกับคลื่นแห่งความมั่งคั่ง เพราะพลังแห่งความคิดคือแม่เหล็กที่ดึงดูดทุกสิ่งในชีวิตของคุณ ฟังทุกเช้าเพื่อตั้งคลื่นจิตให้ตรงกับความมั่งคั่ง หรือฟังก่อนนอน เพื่อฝังคำพูดลงในจิตใต้สำนึก สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่แห่งพลังนี้ คืนนี้หรือเช้านี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน อยากให้คุณรู้ไว้อย่างหนึ่งว่า เงิน ความโชคดี และโอกาสดีๆ ทั้งหมด เริ่มจากความคิดในหัวคุณเอง โลกนี้ไม่ได้จ่ายเงินให้กับความเหนื่อย แต่โลกนี้จ่ายเงินให้กับพลังความคิดที่ถูกต้อง คนบางคนทำเท่ากัน แต่ผลลัพธ์ต่างกัน เพราะคลื่นความคิดของเขาอยู่ในโหมดที่ดึงดูดได้มากกว่า ตอนนี้เราจะค่อยๆ เปลี่ยนโหมดจิตของคุณจากคลื่นขาดแคลน ไปสู่คลื่นแห่งความมั่งคั่ง และจากความกลัวเรื่องเงิน ไปสู่ความไว้วางใจในพลังแห่งจักรวาล สมองคือเครื่องดึงดูดเงินทอง สมองของคุณคือแม่เหล็กแห่งพลังงาน ทุกความคิดคือคำสั่งที่คุณส่งออกไปให้จักรวาลทำงานตอบกลับ ลองสังเกตซิ เวลาคุณคิดว่า ช่วงนี้ไม่มีเงินเลย เหมือนทุกอย่างรอบตัวมันก็ยิ่งตอกย้ำความขาดแคลน แต่ว่าเมื่อคุณเปลี่ยนคำพูดเป็น ฉันกำลังดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตฉันอย่างง่ายดาย จิตใต้สำนึกของคุณจะเริ่มเปลี่ยนคลื่นจากคลื่นของความขาด ไปสู่คลื่นของความพร้อม ทุกความคิดคือพลังงาน และพลังงานนั้นจะไปดึงดูดเหตุการณ์ที่ตรงกับมันเสมอ ดังนั้น ถ้าคุณอยากให้เงินไหลมา คุณต้องเริ่มจากคิดแบบคนที่มีเงินอยู่แล้ว วิธีคิดแบบคนที่เงินไหลมา โชคดีไม่หยุด ตอนนี้มาลองดูว่า คนที่เงินไหลมาไม่หยุด เขาคิดแบบไหน แตกต่างจากคนทั่วไปยังไง 1. เขาคิดว่าเงินคือพลังงานที่เป็นมิตร คนทั่วไปคิดว่าเงินเป็นเรื่องเครียด แต่คนมั่งคั่งคิดว่าเงินคือลมหายใจของชีวิต มันไหลเข้าออกได้ตลอดเวลา พูดในใจว่า เงินเป็นเพื่อนที่รักฉัน และฉันก็รักเงิน เพราะเมื่อคุณให้พลังบวกกับเงิน เงินจะเริ่มรู้สึกดีเวลามาอยู่กับคุณ 2. เขาคิดว่าฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง คนขาดคิดว่าฉันต้องดิ้นรนเพื่อจะได้มา แต่คนมั่งคั่งคิดว่า ฉันคู่ควรกับมันตั้งแต่เกิด พูดเบาๆในใจว่า ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง ความสบาย และชีวิตที่เต็มไปด้วยโอกาสดีๆ เมื่อคุณเชื่อในคุณค่าของตัวเอง โลกจะสะท้อนคุณค่านั้นกลับมาในรูปของเงินและโอกาส 3. เขาคิดว่าทุกบาทที่ใช้คือพลังที่กำลังไหลกลับมา เวลาคุณจ่ายเงิน อย่าคิดว่าเงินหายไป แต่ให้คิดว่าพลังงานนี้กำลังไหลวนกลับมามากกว่าเดิม ทุกครั้งที่ฉันใช้เงิน ฉันส่งพลังแห่งความขอบคุณออกไป และพลังนั้นจะกลับมาในรูปของเงินที่มากกว่าเดิมเสมอ 4. เขาคิดว่าโชคดีเป็นเรื่องปกติของชีวิตฉัน คนที่โชคดีไม่ใช่คนที่บังเอิญ แต่คือคนที่โปรแกรมจิตตัวเองให้คาดหวังสิ่งดีๆทุกวัน วันนี้จะต้องมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอน ฉันดึงดูดผู้คนดีๆ และโอกาสดีๆได้ง่ายมาก พูดซ้ำๆจนจิตคุณเชื่อ เพราะเมื่อจิตเชื่อ โลกจะเปลี่ยนตาม คำพูดทรงพลังในการโปรแกรมจิตให้ดึงดูดเงิน ตอนนี้ หลับตาเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ และผ่อนออกยาวๆ ปล่อยให้ตัวคุณเข้าสู่ภาวะสงบ ต่อไปนี้คือคำพูดที่จะปรับคลื่นพลังในสมองของคุณ ให้ตรงกับพลังของเงินและความโชคดี ให้คุณพูดในใจหรือออกเสียงช้าๆตามนี้ ฉันคือพลังงานของความมั่งคั่ง เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายและต่อเนื่อง ทุกลมหายใจของฉัน ดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ โอกาสดีๆ เดินเข้ามาหาฉันในทุกวัน ฉันปล่อยพลังงานของความรัก ความขอบคุณ และความมั่นใจออกไป ฉันคู่ควรกับความสำเร็จและความสุขในทุกด้าน ฉันมีความสุขกับเงิน และเงินก็มีความสุขที่อยู่กับฉัน
สิ่งที่เหลือคือ ปล่อยวาง ไม่ต้องคิดว่ามันจะมาเมื่อไหร่ แค่รู้ว่ามันกำลังมา และจักรวาลกำลังจัดเตรียมให้คุณอย่างสมบูรณ์แบบ พูดเบาๆในใจอีกครั้ง ฉันขอบคุณจักรวาลที่ดูแลฉันเสมอ เงิน ความโชคดี และความสุขกำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉันอย่างง่ายดาย ฉันพร้อมแล้วที่จะรับทุกสิ่งดีๆ ที่กำลังเดินทางมาให้ฉัน คืนนี้จงปล่อยให้จิตของคุณทำงานแทนไปเลย เพราะเมื่อคุณคิดถูก คลื่นถูก โลกทั้งใบจะเริ่มขยับเพื่อส่งของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิตมาให้คุณ ให้คุณเปิดฟังบทนี้ทุกเช้า หรือก่อนนอนต่อเนื่อง 21 วัน เพื่อรีโปรแกรมจิตให้คลื่นความคิดตรงกับพลังแห่งความมั่งคั่งอย่างถาวร